แย่ๆเนี่ยจำดีนักแล <laughs> ใช่ปะ สมองทองคำของคุณเนี่ย เวลามัน ผุด ความคิด ความสงสัย ความกลัว ความทรงจำแย่ๆขึ้นมา ให้คุณ แยกตัวเองออกจากความทรงจำนั้น แล้วบอกตัวเองว่า นั่น มันเป็นแค่ความคิด ความทรงจำไม่ใช่ฉัน โหวิชานี้โคตรสุด วิชานี้โคตรสุด ทุกคน มันเหมือนกับเวลาที่เราไปนั่งสมาธินั่นแหละพระท่านสอนเวลาเรานั่งใช่ไหมเวลาเรารู้สึก เมื่อย ท่านยังให้เราโฟกัสให้เราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยวางนั่นไม่ใช่ฉันมันเป็นแค่ความคิดแล้วสุดท้ายคำว่าเมื่อยมันก็หายไป ใช่ไม่ใช่ โห ทุกคน ใช่ไม่ใช่ เวลาเราไปเดินนะเราเดินเราเดินจงกรมเนี่ย เราเหยียบอะไรแล้วเรารู้สึกเจ็บอะ ถ้าเราคิดว่ามันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บอะเท้ามันจะรู้สึกเจ็บมากๆเลยแต่ถ้าเราเปลี่ยนโฟกัสว่าไม่เป็นไร ฉันไม่เจ็บนั่นไม่ใช่ฉันไม่เป็นไรสักพักหนึ่งมันก็หายไป โอ้ นี่คือวิชาขั้นเทพเลยนะที่คุณจะเข้า เป็น The Winner ในเกมชีวิตคุณนะ ถูกต้องค่ะ คุณต้องแยกจิตออกจากความคิด ความคิดมนุษย์เนี่ยอีลุงตุงนางมากๆแล้วความคิดส่วนใหญ่เป็นความคิดด้าน ลบค่ะ กลัว ใช่ไหมคะ กลัวนั่นกลัวนี่กลัวเสียงกลัวล้มเหลวล้มเหลว <laughs> กลัวล้มเหลวอ่ะอาหมวยอ่ะ อาหมวยอ่ะ เลือต้องอย่ากลัวล้มเหลวอ่ะ ฟังอัวให้เดียเดียนะเลืออย่ากลัวล้มเหลวอ่ะ <laughs> กลัวล้มเหลว เข้าใจเปล่า อาหมวย อาหมวยอาหมวยเข้าใจไหม อาเฮียเฮียเฮียเข้าใจเปล่าอย่ากลัวล้มเหลวอ่ะ <laughs> เออตายแล้วนะคะ ลูกศิษย์ห้องนี้นี่เปลี่ยนอารมณ์กันไม่ทันเลยนะคะ นะ เปลี่ยนอารมณ์ทันปะ <laughs> น่ารักค่ะครู <laughs> มุกนะชอบใช่ไหมนะถ้าเก็บไปขายได้เนี่ยรวยกันหมดนะห้องเนี้ยนะ ครูว่าขายมุกนะ รวยรวยรวยนะทุกคนน่าจะรวยกันเยอะแล้วแหละ แต่เอานะไม่ต้องเอาไปขายหรอกแค่ได้ฟังก็รวยแล้ว รวยทางอารมณ์ ถ้าคุณอยากร่ำรวยนะ คุณต้องเป็นคนรวยด้านอารมณ์ก่อน อารมณ์รวยค่ะ เอะอะขำเอะอะมีความสุขพูดผิดก็ขำแถไปเรื่อยๆแถในด้านมีความสุข เก็ตไหม <laughs> ครูเอลินบอกว่า กับแข่งกับทองแดงพี่ตอนไลฟ์นะคะแม่ต้อมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฟังให้ดีๆ อยากเปลี่ยนโลกภายนอก ต้องเก่งเกมภายใน คุณนะ ต้องทำให้จิตของคุณ อยู่เหนือ ทุกเหตุการณ์อยู่เหนือทุกความคิดค่ะ เวลาคุณคิดว่าฉันกลัวฉันไม่เก่งให้คุณแยกออกมา แยกจิตออกมา ไอ้ความคิดว่าฉันไม่เก่ง ให้คุณเพ่งมองมันนะไอ้ฉันไม่เก่งเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นแค่ความคิด หรือฉันได้ทำมันเต็มที่แล้วฉันจึงคิด คุณนะเดี๋ยวคุณตรัสรู้ได้ด้วยตัวเองว่าอ๋อจริงๆแล้วมันเป็นแค่ความคิด เอง อ่ะใช่ไม่ใช่หูยถ้าคุณเก่งวิชานี้นะ คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เวลามีคน มาดูถูกคุณมาแบบพูดไม่ดีกับคุณ มันก็ไม่ใช่คุณ ไม่เห็นต้องเก็บมาเดือดเนื้อร้อนใจ ฟังครูให้ดีๆนะ มนุษย์ทุกคน ไม่สามารถพูด ในสิ่งที่เขา ไม่ได้เป็น มนุษย์ทุกคนไม่สามารถพูดในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็นค่ะ นั่นหมายความว่าสิ่งใดที่คนอื่นพูดกับคุณ เขาพูดถึงตัวเขาเอง เก็ตไม่เก็ต ไม่จำเป็นเลยที่คุณจะต้องเก็บมาคิด โอเคไหมคะ โหวันนี้เราได้วิชาแบบ ขั้นสุดเลย มันเป็นเรื่องของเขาเนาะครู1,000,000%ทุกคนค่ะ 1,000,000%ค่ะ มนุษย์ทุกคนมองเห็นคนอื่น จากมุมมองที่เขาเป็น จากมุมมองที่เขาเป็น คำที่เขาพูดออกมา นั่นเป็นการสะท้อนตัวเขาเอง ไม่ใช่ตัวคุณค่ะ ไม่ใช่ตัวคุณค่ะ คุณต้องรู้แบบนี้ ใครพูดถึงคุณโดยเฉพาะในด้านไม่ดีให้คุณรู้ไว้เลย เขาพูดถึงตัวเอง เขาแค่ต้องการหา แพะ คุณจะไปเป็นแพะให้เขาหรือเปล่าล่ะ โหยที่รักค่ะเป็นอินทรีอยู่ดีๆนะคะ อยากจะลงไปเป็นแพะ อย่าลงไปสิ <laughs> โอเคเปล่า หรือว่าข้างบนมันไม่เย็นสบายนี่ ฮะ อยากจะลงไปเป็นแพะ อยู่ข้างบนน่ะดีแล้วนะคะ อยู่ข้างบนน่ะดีแล้ว เป็นอินทรีย์อยู่ข้างบนน่ะดีแล้วนะ หน้าที่ของเรามองเป้าหมายของเรา จ้องเป้าหมายของเราค่ะ ปลดล็อกไหมคะ ปลดล็อกนะ โอเคเก็ตค่ะ ครูบิยองเยี่ยมมาก สุดยอดทุกคนสุดยอด อย่าใส่ใจเยี่ยมค่ะ ครูเอมี่ค่ะ เราให้พลังกับอะไร สิ่งนั้นก็ขยาย นะคะ เราให้พลังกับอะไร สิ่งนั้นก็ขยายในชีวิตเรา ดังนั้นเราเลือกเอาค่ะทุกคน ชีวิตเราเรามีสิทธิ์เลือกเสมอค่ะ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ ที่มันมาปะทะชีวิตเรานะ มันมีแกปเล็กๆ อยู่อะทุกคน อ่ะก่อนที่เราจะ มีปฏิกิริยา action อะไรลงไปนะก่อนที่เราจะ action เนี่ย สมมุตินะ เนี่ยเหตุการณ์ที่มันมาปะทะเราไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นอะไรจะเป็นผู้คนจะเป็นสถานการณ์ และเนี่ยตัวเรา มันไม่ได้อยู่ดีมันปึ้งกันแบบนี้เลยใช่ปะ มันมี gap เล็กๆอยู่เนี่ยมันห่างกันอยู่ประมาณเนี้ย นะคะ นี่เหตุการณ์นี่ตัวเราก่อนเราจะ action สิ่งแรกที่เกิดขึ้นค่ะเมื่อเหตุการณ์นั้นคำพูดนั้นมาปะทะเรา gap นี้คืออะไร gap นี้คือความรู้สึกค่ะ ช่องว่างตรงนี้คือความรู้สึก ถ้าเราเจอคนแย่ๆถ้าเราเมินเฉย เรารู้สึกมันไม่ใช่เรา เราก็จะไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง อ่ะทุกคนว่าจริงไม่จริง แต่ถ้ามีคนแบบเฮ้ย ไม่โอเคหรือเหตุการณ์ไม่โอเคมาปะทะเรา แล้วเรารู้สึกว่า เราอยากตอบโต้อะ การกระทำเรามันก็จะเป็นอีกแบบนึงดังนั้นมันมีแกปตรงนี้ให้เราเลือกค่ะว่าเราจะเลือกตอบสนอง แบบไหน ใช่ไหมคะ ถ้าคุณเลือกตอบสนอง แบบที่คนอื่นโยนมา แปลว่าคุณ ตกเป็นเหยื่อ แปลว่าคุณตกเป็นเหยื่อ แล้วเป็นเหยื่อ มานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่หลังจากนี้ ขอให้คุณเลือกตอบสนองในแบบที่คุณเป็นผู้เลือกจริงๆได้ไหมคะ ได้ไหมคะที่รักคะ เพราะสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันไม่ได้ตกที่ใครเลย มันตกที่ไหนคะ ตัวเราเองใจเราเองความรู้สึกเราเองทั้งนั้น โอเคไหม โอ้โห ไปต่อ ได้ค่ะ เยี่ยมมากนะคะครูเอมมี่ ได้นะ วันนี้ให้วิชาแบบขั้นสุดเลยนะเนี่ย ครูรู้ว่าถ้าวิธีคิดผ่านโลกภายในผ่านวิธีการทุกคน สามารถทำได้อะครูเมล่าไม่ได้ค่อยเน้นสอน วิธีการมากเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ เพราะครูรู้ว่าแต่ละคน วิธีการเนี่ยเขาเรียกว่าท่าความสำเร็จ แต่ละคนมันมีท่าไม่เหมือนกันท่าถนัดอะ ท่าถนัดในออนไลน์แม่งไม่เหมือนกัน บางคนถนัดเต้นบางคนถนัดพูดบางคนถนัดลิปซิงค์บางคนถนัดเล่นตลกบางคนถนัดยิงแอด บางคนถนัด หลายๆอย่างอะเอามาผสมกันคือทุกคนมีท่าถนัดไม่เหมือนกันค่ะ แต่คุณจะ ไปใช้ท่าถนัดของคุณได้ โลกภายในคุณมันจะต้องลุกโชน ด้วยความเชื่อมั่นด้วยความมั่นใจ หาได้ที่นี่นะคะหาได้ที่นี่ค่ะหาได้ในช่องนี้ ในใครรู้สึกได้ความมั่นใจกลับไปทุกครั้งที่มาดูไลฟ์คะ ได้ความรู้สึกว่าฉันเป็นคนตัวใหญ่ ได้ความรู้สึกอิสระทางความคิด ที่แน่ๆนะได้ความสุข ความสุขที่ ฉันจะต้องไม่ต้องใช้ชีวิตตกอยู่ภายใต้คำพูดราคาถูกๆของใครต่อไปแล้ว เต้นไม่ถนัดตอนนี้เริ่มถนัดแล้วค่ะสนุกลันลามากๆและมีพลัง ครูเมล่าก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะคะ แต่พอเต้นแล้วมันก็รู้สึกแบบ มันสนุกขึ้นนะมันสนุกขึ้น ได้ค่ะเยอะมากๆเลย ชื่นใจจัง อ่ะไปต่อทุกคนจากข้อที่5นะ มาพร้อมสไลด์ ครูเมล่าเอาสไลด์ให้ทุกคน ข้อที่5ค่ะ ทำในสิ่งที่รักเท่านั้น ทำในสิ่งที่รักเท่านั้นค่ะ เพราะคุณไม่มี แรงพอหรอกนะคะ ที่จะ ก้าวข้ามผ่านเรื่องท้าทาย ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณไม่ได้รัก คุณจะรู้สึกว่ามันต้องอดทน มันต้องฝืน ใช่ไม่ใช่ ครูชอบคำนี้มากเลยนะ เดินตามกลิ่นความสุข เข้าใจกลิ่นความสุขไหม เฮ้ย ขนาดอาหาร กลิ่นมันไม่พึงประสงค์เรายังไม่อยากทานเลยอะ แต่เนี่ย ชีวิตทั้งชีวิต ลมหายใจทั้งลมหายใจ ใจทั้งดวงจิตทั้งดวง มันจะทนไหวเหรอกับสิ่งที่มันไม่รัก ทุกคนว่าจริงไม่จริง ชีวิตเรามันไม่ได้ไม่มีทางเลือกนะคะ การที่คุณไม่เลือกสิ่งหนึ่งก็แปลว่าคุณเลือกสิ่งหนึ่งค่ะ จริงไม่จริง ดังนั้นวันนี้จะทำอะไรนะ ถามตัวเองให้ชัดค่ะ ว่าฉันรักที่จะทำ หรือเพราะฉันทำมันเพียงเพื่อได้เงิน หรือเพราะทำมันเพียงเพื่อให้คนอื่นยกยอฉัน เพื่อให้คนอื่นยอมรับ มันแห้งแล้งอะ ถ้าคุณต้องทำอะไรเพียงเพราะต้องได้เงิน เฮ้ย แต่มันก็มีสิ่งที่คุณรักด้วย แล้วทำเงินได้ด้วยมันก็มีนะ อ่ะทุกคนว่าจริงไหมคะ โดยเฉพาะบนโลกออนไลน์นะ บนโลกออนไลน์ อย่าเอาสิ่งที่คนอื่น คิดว่าดีคิดว่าใช่ มาหลอกตัวเองสิคะ ต้องถามตัวเองให้แน่นะอ่ะครูยกตัวอย่างเลย บางคนรักการมีทีมงานสร้างทีมเยอะๆเป็นเครือข่ายรักมากๆ แต่บางคนคุณไม่รักสิ่งนี้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่ดี คุณแค่ไม่ได้รักหรือคุณไม่ได้อินกับมัน เก็ตสิ่งที่ครูเมล่าพูดไหม คุณต้องรู้สิ่งนี้นะ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ รู้ธรรมชาติของตัวเองค่ะ รู้ธรรมชาติของตัวเองค่ะ มนุษย์ทุกคนมีธรรมชาติของตัวเอง สัตว์ทุกตัวมีธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของสิงโตต้องล่าอยู่ในป่า ธรรมชาติของปลาต้องว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทร ธรรมชาติของนกต้องโบยบิน และการที่นกว่ายน้ำไม่ได้ ไม่ได้แปลว่า นกไม่เก่ง นกไม่มีความสามารถ เก็ตครูไหม ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาสิ่งที่เรารักมัน สิ่งที่เราจะสามารถอยู่กับมันพัฒนามัน ไปตลอดเส้นทาง โดยที่ไม่สนไม่แคร์อะไรเลย เยี่ยมมากค่ะ ครูบียองนะคะ จริงที่สุดการที่ไม่เลือกก็คือการที่คุณได้เลือกแล้วถูกต้องค่ะ การไม่เลือกสิ่งหนึ่งแปลว่าคุณก็เลือกสิ่งหนึ่ง ดังนั้นวันนี้ เอาให้ชัดเจนถามตัวเองให้แน่นะคะ ว่าฉันรักที่จะทำอะไร รักที่จะอยู่ในสิ่งไหน พัฒนาสิ่งไหน ไปตลอดชีวิตลมหายใจ ครูเมล่ากล้าบอกเลยว่า ครูจะไม่หยุดไลฟ์สดเลย จนกว่ามันไม่มีปุ่มไลฟ์อะนะ จนกว่าครูอาจจะเจอสิ่งที่รักมากกว่า คุณต้องหาให้เจอ โอเคไหมคะ หาสิ่งที่รักให้เจอถูกต้องค่ะครูลูกศรแล้ววิธีที่คุณจะเจอเร็วที่สุดนะ ฟังครูให้ดีๆ ทุกทุกวัน ทุกห้วงขณะที่คุณใช้ชีวิตค่ะ จงอยู่ และจงทำแต่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ความสุขเล็กๆ ความรักเล็กๆ มันจะเชื่อมต่อคุณไปสู่ความรักและความสุขที่ยิ่งใหญ่ค่ะ นี่คือวิธีการ